เมืองพระเจ้าฝาง ดอยอ่างขางสูงซ้อน น้ำพุร้อนเย็นลือเลื่อง เมืองเกษตรกรรม แหล่งวัฒนธรรมล้านนา ล้ำเลอค่าน้ำมันดิบ อำเภอฝางเป็นอำเภอขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะพื้นที่ราบสลับภูเขาสูงล้อมรอบ มีอาณาเขตติดกับประเทศเมียนมา มีการแบ่งการปกครอง 8 ตำบล 119 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 10 แห่ง ประชากรประมาณ 120,000 คน ประชากรแฝงประมาณ 60,000 คน ประกอบด้วยหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงได้แก่ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งเป็นโครงการหลวงแห่งแรกของประเทศไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อพี่น้องประชาชนชาวอำเภอฝางจนถึงปัจจุบัน อำเภอฝางนั้นมีปัญหาสำคัญหลายประการ จึงขอนำเสนอแนวทางการปฏิบัติ และแก้ไขปัญหา 3 เรื่อง ได้แก่ 1. การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย 2. สถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่ และ 3. ความปลอดภัยทางท้องถนน 1. การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เนื่องจากเป็นอำเภอชายแดน มีเขตแนวชายแดนระยะทางยาวถึง 50 กิโลเมตร มีช่องทางทางธรรมชาติจำนวน 12 จุด เป็นสาเหตุให้มีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนมาก การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนั้น อำเภอฝางได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน สถานีตำรวจภูธรฝาง สมาชิกอส กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชรบ เพื่อตัดวงจรการค้ามนุษย์ ป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยแบ่งการบริหารจัดการพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ พื้นที่แนวชายแดน รับผิดชอบโดยชุดเฉพาะกิจกองกำลังผาเมือง พื้นที่หมู่บ้านชายแดน ได้จัดชุดลาดตระเวน และจัดตั้งด่านสกัดกั้น ได้แก่ บ้านหลวงหมู่ที่ 5 ตำบลแม่งอน บ้านนอแลหมู่ที่ 14 ตำบลม่อนปิ่น หมู่บ้านข้างเคียงในพื้นที่ตำบลม่อนปิ่น และตำบลแม่งอน พื้นที่ตอนในใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ภาคประชาชน และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เฝ้าระวังหาข่าว ติดตามสถานการณ์ ในการปฏิบัติงานในปี 2564 สามารถจับกุมได้ 29 ครั้ง จับกุมแรงงานต่างด้าวได้จำนวน 466 คน ผู้นำพาจำนวน 24 คน ปัจจุบันสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้าน และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังคงรุนแรง ทำให้มีการคัดกรองและแยกสถานที่กักขัง ระหว่างผู้ต้องหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และผู้ต้องหาคดีอื่นๆ ทำให้สถานที่คุมขังไม่เพียงพอ ประกอบกับไม่สามารถส่งกลับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย ทำให้ผู้หลบหนีเข้าเมืองตกค้างอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก และอำเภอฝางได้เสนอคณะกรรมการประสานงานชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน ให้มีการจัดตั้ง Organization Quarantine ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 334 อำเภอแม่อาย ซึ่งหากสามารถจัดตั้งได้ ก็จะสามารถทำให้การปฏิบัติงานในพื้นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคในพื้นที่อำเภอฝาง 3 ระดับคือ สปก.อำเภอฝาง โดยมีนายอำเภอเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการ ในการอำนวยการสั่งการ บูรณาการการแก้ไขปัญหา ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ จัดตั้งสปก.ตำบล มีปลัดอำเภอ เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ จัดตั้งศูนย์โควิดหมู่บ้าน หรือศูนย์แรกรับของหมู่บ้าน มีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าศูนย์ เพื่อเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด และพื้นที่อื่นๆ มีการจัดตั้งจุดตรวจในระดับตำบลและหมู่บ้าน ตลอดจนการดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดเชียงใหม่ในด้านอื่นๆ เช่น การออกตรวจสถานบริการ สถานประกอบการ ร้านอาหาร ตลาดสด ตลาดนัด ร้านค้าต่างๆ เพื่อให้มีการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด และแนะนำให้ประชาชนป้องกันตนเองโดยยึดหลักเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือ หรือ DMHTTA ด้านการรักษาพยาบาล อำเภอฝาง ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ณ ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ ซึ่งรองรับผู้ป่วยได้ 100 เตียง และจัดตั้งศูนย์แยกกักตัวผู้ติดเชื้อสำหรับคนในชุมชน หรือศูนย์ Community Isolation จำนวน 8 แห่ง สามารถรองรับผู้ป่วยได้ รวมทั้งสิ้นประมาณ 1,000 เตียง ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอฝาง มีแนวโน้มดีขึ้น ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ ประกอบกับอำเภอฝางได้รณรงค์การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไปแล้วจำนวน 88,231 คน คิดเป็น 87.67% ต่อกลุ่มประชากรเป้าหมายทั้งหมด 100,653 คน ประชาชนชาวอำเภอฝาง ต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ 100% ปัจจุบันยอดผู้ป่วยสะสมจำนวน 1,106 คน รักษาหายแล้ว 1,090 คน ยังรักษาในโรงพยาบาลฝาง 12 คน เสียชีวิตสะสม 2 คน และไม่พบการแพร่ระบาดในพื้นที่เพิ่มเติม 3. ด้านความปลอดภัยทางถนน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย มีการขนส่งสินค้าทางการเกษตรตลอดทั้งปี มีโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่ง มีห้างสรรพสินค้า มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังสามารถเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายได้ ทำให้มีการใช้ทางคมนาคมอย่างคับคั่ง ส่งผลให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ตัวอย่างเช่น เส้นทางสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งมีลักษณะคดเคี้ยว ลาดชัน มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง สำหรับปี 2564 อำเภอฝาง มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด 516 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 1,146 ราย ผู้เสียชีวิต 34 รายอำเภอฝางได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อปพร ชรบ จัดตั้งด่านบูรณาการในช่วงเทศกาลสำคัญ และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน ในจุดเสี่ยงแต่ละตำบล เพื่อเป็นกลไกระดับตำบล ในการดูแลตักเตือนให้ระมัดระวังการขับขี่ในช่วงเทศกาล รวมทั้งจัดหน่วยบริการดูแลนักท่องเที่ยว ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยจัดเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแนะนำแจ้งเตือนในพื้นที่จุดเสี่ยงทุกระยะ นอกจากนั้น คณะทำงานได้ออกสอบเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุทุกครั้งที่มีการเสียชีวิต และได้แจ้งผลการตรวจสอบการเกิดอุบัติเหตุให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข จากผลการปฏิบัติงานทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ลดลงจำนวนมาก ลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทำให้ได้รับรางวัลจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ประเภท มาตรการการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนมีประสิทธิภาพโดดเด่นในปี 2564 ที่ผ่านมา